นิยมครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับมา หมดครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ใครๆก็อยากได้ มาดูกันเลยครับคันนี้นะครับเป็น Honda CRV ครับผมบอกเลยครับว่ามากับเครื่องยนต์ 2000 2.0E เป็นสีดำเมี่ยมเลยครับสีดำสนิทเดิมโรงงานผมบอกเลยครับว่าสวยมากเห็นไหมฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมไฟที่ใสเน่าเลยฮะสวยครับตัวถังนะครับบางๆเดิมๆครับเคาะได้ดังป้องป้องป้องเลยครับสวยงามครับล้อนะครับไม่มีไปปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับสวยงามมากครับยาง BF ด้วยไม่ธรรมดานี่กระจกข้างนะครับออปชั่นให้มาอย่างนี้ครับกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับเห็นไหมฮะที่เปิดประตูข้างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมอลังการงานสร้างดูแลหรูหรานะครับพร้อมกับกันสาดข้างมีมาให้นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีบันไดข้างพร้อมกับข้างมาให้ด้วยอันนี้เป็นสเปคเดิมโรงงานเลยนะครับผมบอกให้ฟังครับสวยงามมากนี่มีติดไอ้กันขอบประตูนะครับไว้กันเสียงลมเข้าด้วยครับสุดยอดครับ ด้านท้ายนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยให้4จุดครับ1 2 3 4นี่ไม่ธรรมดาเพราะนะเวลาถอยเนี่ยจะมีเสียงเตือนตืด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 กะระยะได้นะครับสวยงามครับสติ๊กเกอร์ iVTEC ยังอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันครับนี่ปึ๊บ ภายในเป็นสีครีมเห็นไหมฮะ ฝาโปร่งนะครับผมใช้คำว่าเดิมนะครับเส้นสายสวยงามมากนะครับ สวยงามครับด้านท้ายนะครับจะกว้างขวางตรงนี้สามารถพับได้นะครับถ้าใครไม่ชอบนะครับสามารถยกขึ้นได้เลยนะครับยกขึ้นแล้วเก็บตรงนี้ก็จะกว้างเลยนะครับ สวยงามครับ ด้านท้ายมาดูกันนี่อ๋อมียางอะไหล่นี่ยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะครับเครื่องมืออยู่ครบหมดนะครับ ห้องยางอะไหล่นะครับสีสันเนี่ยนะครับสวยงามครับไม่เคยทำนะครับรอยป้ายกาวนะครับรอยป้ายกาว sealer เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับสวยงามครับไม่เคยทำสีนั่นหมายถึงว่าท้ายเดิมครับสวยงามครับ คันนี้เท่ากับว่าท้ายเดิมครับ สวยครับมาดูภายในกันครับภายในนะครับรุ่นนี้นะครับคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมครับนี่รถสีดำนะครับตัดกับเบาะหนังสีครีมเนี่ยดูแล้วแบบว่าหรูหราหรูหรามากครับผมบอกเลยสวยงามมากครับ นี่เห็นไหมฮะโอ้โหเบาะใหม่ๆเอี่ยมๆอย่างนี้เลยแล้วก็ตรงเบาะคนขับนะครับจะมีเป็น ที่พักเท้าแขนด้วยนะครับดูแล้วสวยงามครับออปชั่นหลักนะครับคันนี้นะครับกระจกไฟฟ้า center lock พวงมาลัย power นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับนี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนี่ เลขไมล์เพียงแค่160,000เองครับ พวงมาลัย multifunction นะครับแอร์แบ็ก ABS ครบทุกอย่างครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับไปดูซิว่าเสียงเป็นยังไงเครื่องเป็นยังไงมีสั่นมีเคกไหมนะครับสวยงามครับคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวด้วยไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับฝาโปร่งเดิมครับนี่สติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบหมดทุกอย่างป้ายมกอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องยนต์นะครับนี่มาดูเครื่องยนต์กันครับไม่มีสั่นไม่มีเคครับนั่นหมายความว่ายางแท่นเครื่องเนี่ยไม่มีทรุดนะครับถ้ายางแท่นเครื่องทรุดเนี่ยมันจะสั่นกึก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 อันนี้นะครับแน่นปึกคือนิ่งนะครับเงียบนิ่ง สวยงามครับผมบอกเลยครับว่าใครได้คันนี้ไปนะครับโคตรคุ้มครับ คุ้มค่ามากครับ เดี๋ยวผม แนะนำอย่างนี้ครับว่าคันนี้นะครับเป็น Honda CRV นะครับ 2.0e ปี 2012 นะครับรถคันนี้นะครับเป็นเจ้าของเดียวมือเดียวไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญนะครับเข้าศูนย์ตลอดด้วย รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเพราะนั้นสบายใจได้เพราะว่าเวลาเราเข้าศูนย์นะครับทางศูนย์บริการเนี่ยก็จะมีการแนะนำให้เช็คตามระยะและคอยปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่คอยเสื่อมสภาพศูนย์บริการจะแนะนำให้เปลี่ยนตลอดเพราะนั้นใครที่ซื้อไปนะครับใช้ยาวๆครับผมบอกเลยครับคันนี้นะครับ Honda CRV 2.0e นะครับเกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับผมขายเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นเองครับ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายส่งรถทั่วไทยที่สำคัญฟรีดาวน์นะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับและที่สำคัญนะครับใครเอาคลิปนี้ไปแชร์นะครับและขายได้มีลูกค้าแนะนำมาผมมีรางวัลมีค่าแนะนำให้ 10,000 บาทด้วยจ้าขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีครับ